ปัญหายาเสพติดนั้นยังเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของทางรัฐบาลรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ซึ่งปีนี้แนวทางนอกจากจะมีการปราบปรามแล้ว การสกัดกั้นตามเส้นทางลำเลียงนั้นถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เจ้าหน้าที่นั้นจะเพิ่มความเข้มงวดค่ะ
ครับแล้วก็ล่าสุดนะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติด ระบุนะครับว่าในขณะนี้เครือข่ายกลุ่มค้ายาเสพติด มีวิธีการหลบเลี่ยงการถูกสกัดกั้นการลำเลียงทางถนน จากจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นทาง ด้วยวิธีการขับรถที่ใช้ขนส่งเข้าไปจังหวัดเชียงใหม่ โดยการเปลี่ยนรถเพื่อให้ข่าวคลาดเคลื่อนนะครับก่อนที่จะลำเลียงเข้าพื้นที่ในภาคกลาง โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนริศราคินิมายครับ
ถนนทางหลวงหมายเลข 11 เชียงใหม่ลำพูน เป็นถนนเส้นหลัก และเป็นเส้นทางที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านการปราบปรามยาเสพติดระบุว่าขบวนการค้ายาเสพติดใช้ลำเลียงยาเสพติดออกจากพื้นที่ทางภาคเหนือ ทีมข่าวทดลองใช้เส้นทางโดยเริ่มต้นจากจังหวัดเชียงใหม่ที่ถูกระบุเป็นจุดเปลี่ยนรถ จากนั้นมุ่งหน้าตามถนนทางหลวงหมายเลข 11 ผ่านจังหวัดลำพูน และมุ่งหน้าไปที่จังหวัดลำปาง เมื่อถึงจังหวัดลำปางบริเวณแยกภาคเหนือ จุดนี้สามารถแยกไปตามจังหวัดต่างๆเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครได้ เช่นหากเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางแยกป่าขาม สามารถไปทางจังหวัดแพร่ ต่อเนื่องอุตรดิตถ์ จังหวัดพิษณุโลก ลงมาที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเส้นทางนี้ถือเป็นเส้นทางสายรองที่ช่วงหลังพบสถิติการจับผู้ลักลอบขนยาเสพติดได้มากขึ้น กรณีสำคัญคือกรณีของดาบตำรวจมนัสและกรณีของตำรวจ5นายของสถานีตำรวจภูธรอวนจังหวัดน่าน แต่หากเลี้ยวขวาจากแยกภาคเหนือคือเส้นทางหลวงหมายเลข1ทีมข่าวเลือกใช้เส้นทางนี้มุ่งหน้ามาทางจังหวัดตาก และเมื่อผ่านอำเภอสบปราบก็พบด่านตรวจ แม้รถของทีมข่าวจะไม่ถูกเรียก แต่เราสังเกตด้านซ้ายมือมีรถกระบะถูกตรวจค้นอยู่ ผ่านอำเภอสบปราบ อำเภอเถิน และอำเภอแม่พลิกจังหวัดลำปาง ที่อำเภอแม่พลิกพบด่านตรวจยาเสพติด ซึ่งรถของทีมข่าวไม่ถูกตรวจเช่นกัน แต่เมื่อลงไปสังเกตการพบว่าการเรียกตรวจจะสุ่มตรวจรถต้องสงสัย เช่นรถกระบะที่ขนสัมภาระ
อันนี้วอแดงเนาะ
หรือรถส่วนบุคคลที่คนขับไม่มีเอกสารการครอบครองรถที่ชัดเจน เช่นรถคันนี้ จากด่านแม่พลิกมาที่จังหวัดตากจนถึงจังหวัดนครสวรรค์ ตลอดเส้นทางพบมีการตั้งกลวยยางแต่ไม่มีการตั้งด่านตรวจ หลังจากด่านตรวจพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายค่ะที่มีการตรวจยาเสพติดสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากทางภาคเหนือหากผ่านจุดนี้ไปนั่นหมายความว่าโอกาสของยาเสพติดจะเข้าสู่พื้นที่ชั้นในจะมีมากขึ้นตามไปด้วยเพราะจากจังหวัดนครสวรรค์ก็มีหลายเส้นทางที่จะเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นแหล่งกระจายยาเสพติดพื้นที่สำคัญ จากจังหวัดนครสวรรค์สามารถกระจายไปได้หลายเส้นทางคือทางอำเภอตาคลีเข้าสายเอเชียเลี้ยวซ้ายเข้าจังหวัดสิงห์บุรีต่อเนื่องจังหวัดชัยนาทพระนครศรีอยุธยาเข้าสู่กรุงเทพ หรือจากจังหวัดสิงห์บุรีสามารถไปทางจังหวัดสุพรรณบุรีต่อเนื่องถนนทางหลวงหมายเลข340ซึ่งเส้นทางนี้สามารถไปยังจังหวัดปทุมธานีและนนทบุรีได้ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางที่มีการสกัดกั้นที่ตำรวจเฝ้าระวังแต่ขณะเดียวกันขบวนการค้ายาเสพติดพยายามหาช่องว่างในการนำยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ชั้นในทั้งการเปลี่ยนเส้นทางการขนไปทางภาคอีสานหรือการใช้วิธีขนส่งทางไปรษณีย์หรือรถขนส่งสินค้าโดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตร ยังมีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ว่าขบวนการค้ายาเสพติดยังคงใช้พื้นที่จังหวัดรอบกรุงเทพหรือพื้นที่แถบปริมณฑลเป็นแหล่งพักยาก่อนกระจายเข้าสู่กรุงเทพมหานคร นริศรา คินิมาน ไทย PBS รายงาน